สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คลิปนี้ก็คือ Biweekly Report นะคะ ก็เป็นดวงรายปักษ์นะคะ คลิปนี้เป็นของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ แล้วทำไมต้องพูดซ้ำ ก็ เป็น Biweekly นะคะ ของสัปดาห์ที่ สิ้นเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ พศ 2568 เนาะ ก็เช่นเคยโบใช้ไพ่2สำรับในการอ่านนะคะ สำรับแรกก็คือ Universal White Tarot Deck นะคะ แล้วก็วันนี้เอาสำรับใหม่มาที่โบซื้อมานานแล้วแต่ไม่เคยเอาลงช่องนี้ ไม่เคยใช้ในช่องนี้เลยก็คือ Luna Le Pen นะคะ ก็เนาะ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากคือโบจะใช้สำรับนี้นะคะในการอ่านพลังงานของคุณนะคะในช่วง2วีคนี้ แล้วก็จะใช้ Luna Le Pen นะในการดูในเรื่องของการงานการเงินความรักอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเลย คนบางคนเขาอาจจะหมอดูบางคนคนอ่านไพ่บางคนนะคะ card reader บางคนอ่ะเขาจะไม่ค่อยกรีดไพ่ใช่ปะ ไม่ค่ะ โบอะสำหรับตัวโบอะ โบจะกรีดไพ่ค่ะ โบไม่ได้กลัวว่าไพ่มันจะอะไรนะ แต่คือโบแค่รู้สึกว่าก็ซื้อไพ่มาใช้ก็ใช้ก็กรีดไพ่ไปเถอะก็สับไพ่ไปเถอะไม่ได้ซีเรียสนะ ก็ซื้อมาใช้มันก็ต้องมีรอยมีอะไรกันบ้าง ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โอ้ ตอนแรกเห็นใบนี้ตกใจ แต่มาด้วยใบนี้อ่ะโอเค <laughs> ใจชื้นใจชื้น คนอ่านไพ่ตกใจเอง โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคใจชื้นและใจชื้น <laughs> คนอ่านไพ่เนี่ยตกใจเองไม่มีอะไรเลย แล้วคือมันเป็นตัวพลังงานของคุณด้วยไง คนอ่านไพ่ก็เลยแบบ ฮ่า <laughs> แต่คือแบบด้วยความที่โบอ่านเป็น10ใบอะเนาะ มันก็เลยแบบ โอเค มาเริ่มดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่า ในช่วง2วีคเนี้ย ถามว่าคุณมีความสุขไหม โบโฟกัสที่ใบนี้ก่อนเลย ใช่ค่ะ คุณมีความสุขมาก แต่ทำไมต้องแต่ทุกครั้งเลยอะ มันมีความสุขค่ะ แต่ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณอะที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ปลดล็อก มันยังไม่เป็นอิสระ มันทำให้คุณแบบ เครียด ไม่ใช่เครียดสิ มันเป็นแบบ ความเจ็บปวดในจิตใจอะค่ะ แล้วมันก็เหมือน ถ้าคุณเป็นแผลใช่ปะเหมือนคุณล้มซ้ำแผลเดิมย้ำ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 ตรงเนี้ยมาหลายครั้งแล้วอย่างต่ำๆเนี่ย3ครั้งกับเรื่องเนี้ย ไม่ว่าเรื่องนั้นที่ทำที่ส่งผลกับชีวิตคุณเรื่องนั้นจะคืออะไรนะแล้วคือพลังงานตรงเนี้ยมันคือทำให้คุณเจ็บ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  แล้วมันเหมือนแบบ คุณพยายามเอาตัวเองออกจากความเจ็บปวดนั้นนะคะ มี คุณ ตัวคุณหรือ อาจจะมีใครพยายามยื่นมือเข้ามาหรือคุณพยายามยื่นมือเข้าไปโบไม่แน่ใจว่าเป็นตัวคุณหรือเปล่าโบขอขยายอันนี้หน่อยดีกว่า มันจะเป็นไม่ว่าโบมองว่า เป็นตัวคุณ ที่พยายาม เข้าไปฮีลจิตใจคนคนหนึ่งแต่ต้องบอกว่าการที่บางทีเราพยายามที่จะช่วยเหลือใครบางคนอย่างเงี้ยค่ะ เราพูดได้เราบอกได้เราช่วยเหลือได้เราให้คำแนะนำได้แต่เราอย่าคาดหวังว่าเขาจะทำตามหรือเป็นไปตามที่เราต้องการ หรือเป็นไปตามที่เราคาดหวังอะค่ะ มันเป็นบางอย่างที่คุณพยายามไป support อีกคนนึงอะค่ะแล้ว บางทีคุณอาจจะ เจ็บจากการที่คุณไป support ฝั่งนั้น แล้วเขาไม่ take action ไม่ทำตามไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังอะค่ะทีนี้คุณก็เจ็บใช่ปะแต่คุณก็ พยายามเอาตัวเองออกจากตรงนั้นมันเป็นความรู้สึกอะค่ะที่คุณแบบ เหนื่อยอะกูพูดตั้งกี่ครั้งแล้ว ยอมแพ้ว่ะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองและความสุขของตัวเองดีกว่าสมมุติคุณไปให้คำแนะนำเพื่อนเรื่องความรัก คุณกินเพดดิกรีไปแล้ว2กระสอบ อย่างเงี้ยค่ะ และทุกครั้งก็คืออย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ แต่คือถามว่าการที่คุณเป็น advisor ใครอย่างเงี้ย คุณชอบคุณมีความสุขแหละแต่ว่ามันอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้เครียดแต่ว่ามันเป็นความคาดหวังของคุณที่คุณคาดหวังในฝั่งนั้นคือบางคนนะคะต่อให้เราให้คำแนะนำไปยังไงอ่ะ เขามีความเชื่อเขามีทัศนคติ โบไม่ได้หมายถึงอีโก้นะเพราะว่าคนทุกคนมีอีโก้นะต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าคนทุกคนมีอัตตาคนทุกคนมีอีโก้คนทุกคนมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองอยู่แล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณตัวเขาหรือตัวใครก็ตามหรือแม้แต่ตัวโบ คนทุกคนมีอีโก้คนทุกคนมีอัตตามีความเป็นตัวฉันและเป็นของฉันอย่างเงี้ย มันมีความเชื่อที่แต่ละคนยึดถือมามันมีความคิดที่แต่ละคนยึดถือมาค่ะหรือมันมีพื้นฐานนิสัยบางอย่างที่ เรายึดถือมามันเลยทำให้ นานนะคะกว่าที่เราจะเปลี่ยนได้ แล้ว มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เป็นหน้ามือหลังมืออย่างเงี้ยค่ะ แต่คือคุณคาดหวังโบเอาอย่างนี้แล้วกันว่า คุณคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนได้ แต่บังเอิญว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนได้แบบทันที เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ เขามีความเชื่อที่เขายึดถือมานานอะเหมือนง่ายๆ เอาง่ายๆสมมติคุณคนที่ดูดบุหรี่ การจะเลิกบุหรี่อะมันยังต้องใช้ระยะเวลาเลยใช่ไหมอันนี้เหมือนกันค่ะ ตัวความเชื่อที่เขายึดถือมาตั้งแต่เด็กอะ กว่าเขาจะเปลี่ยนความเชื่อได้ เขาจะเปลี่ยนความคิดได้อะมันก็ต้องใช้ระยะเวลา คุณไม่ต้องไปคาดหวังค่ะ เนี่ยเอาง่ายๆ สมมติตัวโบไม่ต้องสมมติอะตัวโบเนี่ยค่ะ โบมาอ่านไพ่อะไม่ใช่ตัวคุณไม่ใช่แบบในนี้นะ อาจจะเป็นแบบในอื่นๆนะคะ ในคลิปอื่นๆที่แบบโบอ่านแล้วทีเนี้ยโบมีให้คำแนะนำไป ปึ้ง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 โบอ่านไพ่คือโบอ่ะมันมีทั้งการอ่านไพ่อะมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีใช่ไหมถ้ามุมไม่ดีคือ โบก็อธิบายไปแล้วก็โบจะหาแนวทางแก้ไขให้ว่ามันควรจะเป็นอย่างเงี้ยบางที คนที่เข้ามาเจอมันเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะ เขาเรียกว่า เหมือนเราไปจี้ปมเขาแล้วบางทีเขายังไม่สามารถยอมรับได้อะค่ะ ยังไม่สามารถยอมรับได้ภายในช่วงที่ฟังอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเกิดการตกตะกอนสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวคุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้เฉยๆคุณก็เลยพยายาม วางความคิดเหล่านั้นลง เพื่อไม่ให้ตัวเองต้อง แต่คือคุณปล่อยฝั่งนั้นไม่ได้เหมือนกันนะอะฝั่งนั้นอาจจะเป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆเลยคือแค่คุณไม่คาดหวัง อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขคุณไปทำอย่างนั้นไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดไปนะคะช่วงนี้อะไรก็ตามพลังงานของคุณในช่วงนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเยอะมากๆอย่าลืมนะคะมากคนมากความอยู่กับตัวเองโฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ คือโบถึงบอกว่าคุณไม่ได้เครียดไม่ได้มีเรื่องเครียดขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องที่คุณเสียใจ อย่างสมมุติ ยกตัวอย่างเฉยๆนะยกตัวอย่างเฉยๆสมมติคุณมีแฟนใช่ปะแล้วคุณอาจจะ อยากให้แฟนเลิกบุหรี่อย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่าบุหรี่มันไม่ดีคุณก็รู้ว่าบุหรี่มันไม่ดีคุณก็อาจจะแบบบอกเขาตะล่อมบอกเขาหลายครั้งหลายครั้งแล้วแต่คือแบบเขาก็ไม่เลิกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็แบบ บอกก็แล้วอะไรก็แล้วก็แบบ ฉันยอมแพ้ฉัน มันไม่ได้อะแต่ว่าแบบมันไม่แต่ว่าแบบอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแต่ว่าแบบแต่ว่าแบบอะ มันทำให้คุณ มันเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอะมันเหมือนแบบมันตีกรอบหรือบีบบังคับคุณ มากจนเกินไปโบขอขยาย The Fool นิดนึง ใช่แต่คือมันเหมือนแบบมันบีบบังคับคุณในหลายๆอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ พอคุณเอาตัวออกห่างใช่ไหมคะ เขาก็มาง้อคุณอยู่ดีถ้าคนนั้นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นแฟนคุณสุดท้ายก็กลับมาอยู่ดี มันเป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่ายังไงอย่างที่โบบอกเมื่อสักครู่อะค่ะ สุดท้ายก็คือ พอคุณไปโฟกัสที่ความสุขของตัวเองก่อนอะอย่างที่โบบอกว่าคุณอยากให้แฟนเลิกบุหรี่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยขอยังไงก็ไม่ได้พอคุณเครียดคุณเสียใจคุณก็เลยเอาตัวเองออกจากเขาพอคุณเอาตัวเองออกจากเขาสักพักหนึ่งแล้วคุณก็ไปทำอย่างอื่นใช่ปะกูไม่สนใจมึงแล้วเว้ยอยากทำอะไรก็ทำ คุณก็เลย ไปโฟกัสเรื่องของตัวเองทำนู่นทำนั่นทำนี่ของตัวเองไม่ได้สนใจเขา คุณก็มีความสุขในตัวของตัวเองแล้วคุณก็เอาตัวเองไปยุ่งเรื่องอย่างอื่นแทนโบขอขยายห้ามานิดนึง ไม่ได้โฟกัสเขาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่แบบเอาไปคุยกับคนนู้นคนนั้นคนนี้ไปทำนู่นไปทำนู่นไปทำแบบไปทำนู่นไปทำนั่นไปทำนี่อะค่ะแค่นั้นเลยไม่มีอะไร คุณอาจจะแบบไปปรึกษาใครหลายๆคนก็ได้นะคะหรือคุณเอาเวลาของคุณไปทำงานอะ เอาไปยุ่งเรื่องงานดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะไปยุ่งเรื่องมึงก็ได้อุ๊ยขอโทษ <laughs> ไม่ใช่ความในใจ โบไม่ได้เกิดวันอาทิตย์ <laughs> นะคะ อ่ะเรามาดูในเรื่องของการงานดีกว่าในเมื่อคุณจะไปยุ่งเรื่องงานแล้ว ไปยุ่งเรื่องเธอแล้วโอ้ ทำไมไพ่ไม้ออกมากลับหัวหมดเลยมีอันนี้อันเดียวอ๋อโอเคโอเคโอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้เครียดเท่าไหร่ นะไพ่ออกมาดีนะไพ่สำหรับเป็นอันนี้โอเคอยู่ค่ะ <laughs> ก็ โบมองว่าตรงเนี้ยคุณอยู่ในจุดเนี้ยคุณอยู่ในจุดนี้กับที่ทำงานนะไม่ว่าคุณจะเพิ่งได้งานใหม่หรือว่าทำงานมานานแล้วก็ตามหรือว่าคนบางคนอยากจะหางานใหม่ อันนี้โบบอกสำหรับคนที่จะหางานใหม่ก่อนนะอย่าเพิ่งหางานใหม่นะอย่าเพิ่งลาไม่ใช่อย่าเพิ่งหางานใหม่อย่าเพิ่งลาออกจากงานเดิมนะให้ได้โอกาสจากงานใหม่ปุ๊บแล้วคุณค่อยไปนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะมันจะยังไม่ได้ภายในเร็ววันนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งได้เริ่มงานใหม่หรือทำงานมาแล้วสักพักนะงานที่เนี่ยงานเนี้ย ถามว่ามันหนักไหมมันไม่ได้หนักขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะเพิ่งเป็นการเริ่มต้นมาได้สักพักหรือว่าบางทีคุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในที่ทำงานถ้าคุณทำมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะหรือถ้าคุณเพิ่งทำอะมันเป็นการที่คุณได้เริ่มทำอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะมันไม่เหมือนการเริ่มนับหนึ่งใหม่อะ มันไม่เหมือนเดิม จะบอกว่ายังไงเดี๋ยวคือต้องบอกว่า Job description อาจจะบอกอย่างหนึ่งแต่คุณพอไปทำแล้วอะเอ้ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ ตอบโจทย์คุณอะไรขนาดนั้น อย่างนี้ก่อนนะ คือโบไม่ได้มองเห็นในเรื่องการเงินนะคะกับงานแต่แค่คุณอาจจะรู้สึกว่าสมมุติตัวองค์กรของคุณอาจจะเป็น SME ที่เพิ่งเปิดใหม่หรืออาจจะเป็นบริษัทที่เป็นเหมือนแบบบริษัทครอบครัว มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นบริษัทมหาชนหรือไม่ได้เปิดมานานมันอาจจะเพิ่งเปิดมาได้ 3-4 ปีอย่างเงี้ยคุณก็เลยไม่รู้แล้วคือ มันเห็นอนาคตที่จะสามารถโตได้แต่ว่าอนาคตที่คุณเห็นมันดูเลือนลางเหลือเกินอะมันยังดูไม่มั่นคงอะค่ะ เขาเข้าใจโบป่ะที่นี่อาจจะเปิดมาได้ประมาณ 3-4 ปี 5 ปีมันยังไม่เป็นระบบคนยังหยุมหัวกันคุณอาจจะต้องแบบทำนู่นทำนั่นมันยัง ทุกอย่างมันอาจจะต้องแบบดิวผ่านคุณแล้วมันไม่เป็นระบบอะคุณไม่ชอบความไม่เป็นระบบอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ใช่ไม่โอเคมันไม่มีมันการทำงานมันไม่ได้เครียดแต่แค่มันแบบ โบขอขยาย5ไม้กับหัวหน่อย คือโบมองว่ามัน happy มันมีความสุขดีแต่คนไม่ได้มาหยุมหัวตัวคุณขนาดนั้นแต่แค่คุณมองไม่เห็นอนาคตและความมั่นคงอะค่ะ คือคุณไปทำงานคนเขาก็ทำงานของเขาอะ แต่มันดูไม่มั่นคงอะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะเปิดมาได้3ปี4ปี5ปีอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบ max สุดๆเลยก็คือประมาณ7ปีไม่เกินนี้ นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้กับในเรื่องของการงานมันดูแบบ ไม่ใช่ไม่แย่ไม่ใช่ว่าแย่นะแต่แค่คุณแค่รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเฉยๆอะคุณแค่รู้สึกว่า น่าจะเหมือนแบบเหมือนคุณอยากได้งานอยากให้ถ้างานมันเป็นบริษัทที่มันมั่นคงมากกว่านี้อะอย่างน้อยแบบเปิดมา10ปีแล้วมันมีระบบอะค่ะมีระบบที่ดีคุณอาจจะเคยทำงานบริษัทที่แบบใหญ่มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้ว แบบบริษัทที่แบบเขาเปิดมาแบบ30ปี15ปีอัพอย่างเงี้ยแต่เหมือนบริษัทเนี้ยที่เนี่ยเขาอาจจะเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่หรือถ้าไม่ใช่บริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่เขาเป็นบริษัทที่เขาเป็นองค์กรอย่างนี้ดีกว่าเขาเป็นองค์กรที่เป็นเหมือน เป็นโฮมออฟฟิศทำงานกันแบบชิลๆเป็นแบบ Family Company อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ มาต่อในเรื่องของการเงินดีกว่าไม่แน่ใจจะมีคนรอดูในเรื่องของการเงินหรือเปล่า อ้าวทำไมการเงินออกมาสลับสับหัวกันล่ะ ไม่เป็นไรดีอยู่ดีอยู่ เนี่ยเห็นไหม จากตอนแรกที่โบเปิดไพ่ตรงนั้นพูดไปใช่ปะในเรื่องของ ความ ความที่คุณ มันเจ็บในใจอะ มันมีความเป็นไปได้คือตอนแรกโบไม่อยากจะพูดเรื่องเงินเท่าไหร่แต่มันมีความเป็นไปได้ในเมื่อไพ่มันมาโชว์ในสถานะของทางการเงินอีกครั้งหนึ่งอะค่ะโบมองว่าเรื่องที่คุณอาจจะแบบ ได้คุยกับคนคนนั้นน่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้มันแบบทำให้คุณเหมือน ปมปัญหาของคุณบางคนอะค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน แล้วมันเกิดซ้ำเดิมอย่างต่ำๆคือ3ครั้งที่ทีเนี้ยคุณเหมือนตัดสินใจพลาดใช่ปะแล้วมันก็เกิดปัญหากับคุณแต่ณตอนเนี้ยโบมองว่าคุณกล้ามากกว่าเดิมที่จะกล้าก้าวทำบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้อง โบขอขยายอันนี้หน่อย คือตอนนี้โบมองว่าคุณไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วไม่แบบ ไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วอะค่ะ ไม่ทำอะไรที่มันเอาแต่ใจตัวเองแต่ว่าคุณยังอยากทำอะไรที่มันเติมเต็มความสุขของคุณอยู่ดี ซึ่ง โบมองว่าคุณมีไอเดียเยอะเลยเยอะเลยที่คุณอยากจะทำเพื่อการเงินเพื่อพลิกฟื้นการเงินของคุณนะคะแต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้คุณยังเลือกไม่ได้ คุณกำลังพินิจพิจารณาอยู่กับในเรื่องของการเงินว่าถ้าสมมตินะตอนนี้คุณมีปัญหาทางการเงินใช่ปะคุณกำลังหาทางออกกับสภาวะทางการเงินเพื่อที่จะให้คุณมีความสุข และเพื่อที่จะให้ถ้าคุณมีคู่อะค่ะ ก็เพื่อที่จะให้คู่ของคุณมีความสุขด้วย โบไม่รู้นะว่าคุณมีคู่หรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยค่ะตรงนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณพี่น้องของคุณหรือใครก็ตามหรือคนในครอบครัวของคุณก็ได้คือคุณอยากให้มันพลิกฟื้นนะคะ ให้ไม่ให้การเงินมันเป็นปัญหาณตอนนี้มันเหมือนแบบ มันไม่มีความสุขใช่ไหมล่ะแล้วกับการเงินมันไม่เติมเต็มของคุณมันไม่เติมเงินมันเข้ามาแล้วมันหมดไปแล้วมันติดลบอะค่ะแต่คุณก็หวังว่า มันจะ ดีในอนาคตข้างหน้าตอนนี้มันเหมือนแบบคุณต้องใช้หลักการและเหตุผลมาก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 ในการจะตัดสินใจทำอะไรในเรื่องของสภาวะทางการเงินอย่าเพิ่งทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะเลือกให้ดีเลือกให้ดีนะคะคุณสมมุติอย่างที่โบบอกว่าถ้าคุณหาทางออกกับปัญหาทางการเงินน่ะคุณอาจจะได้รับคำแนะนำมาเยอะแยะเลยว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ทีเนี้ยคุณยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเป็นไปในวิธีไหนดี คุณเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอะโบมองว่าคุณบางคนอาจจะตีกรอบให้ตัวเองมากจนเกินไป ขีดจำกัดให้ตัวเองมากจนเกินไป ว่าเฮ้ยอันที่หนึ่งทำไม่ได้เพราะว่าตึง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 แบบที่สองทำไม่ได้เพราะว่าตึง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 อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าตึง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 มันเหมือนคำว่าเพราะว่าเพราะว่าหมดเลยแต่บางที ถ้าคุณตัดคำว่าเพราะว่าออกไปอ่ะนั่นคือมันบางครั้งอะคำว่าเพราะว่ามันคือกลัวว่าจะเกิดตรงนี้ เกรงว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งที่ไม่รู้เลย ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่โบมองว่า เดี๋ยวคุณจะมีความกล้าตัดสินใจมากขึ้นกล้าเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ลองตัดสินใจดูลองคิดดูลองใช้ความรู้สึกของคุณในการนำทาง และใช้หลักการและเหตุผลในการนำทางมันต้อง balance กันนะ บางอย่างคุณอาจจะต้องลดละวางความสุขชั่วครั้งชั่วคราวหรือหน้าตาทางสังคมเอาไว้ก่อนก็ได้ ใช่โบรู้สึกว่าคนบางคนน่ะ ตรงเนี้ยค่ะคุณวางความสุขของคุณและหน้าตาทางสังคม เอาไว้ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่า คุณวางหน้าตาทางสังคมว่าถ้าคนอื่น เห็นคุณใน Facebook IG ว่าคุณ happy ว่าคุณมีความสุขว่าคุณแบบ ว่าคุณสวยว่าคุณหล่อนั่นแปลว่าคุณมีความสุขว่านั่นแปลว่าคุณมีการเงินที่ดีคุณมีเงินที่ดีคุณมีเงินเข้าคุณมีเงินเข้าคุณอู้ฟู่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย บางคนติดกับดักตรงนี้นะคะว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ภาพลักษณ์อะค่ะติดกับภาพลักษณ์ที่ดูดีมากจนเกินไปอะค่ะ ข้างนอกสดใสแต่ข้างในขุ่นมัวอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไง เนาะ กับสภาวะทางการเงินนะคะ อันนี้โบไม่รู้นะว่าคุณจะฟังโบต่อหรือเปล่าแต่ว่าโบเข้าใจว่าคำพูดของโบมันอาจจะไม่ได้แบบ แต่ว่าบางทีมันเป็นคำพูดที่จี้ปมคุณนั่นแหละ คุณก็เลยอาจจะรับไม่ได้ <laughs> บางคนอาจจะรับไม่ได้โบเข้าใจนะคะ ก็เหมือนคุณนะ <laughs> ที่คุณไปจี้ปมเขาโอ้ย นะเหมือนกันแหละโถ รับได้นะอ่ะมาดูในเรื่องของความรักดีกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ตอนแรกโบรู้สึกว่าโบบอกว่าโบอ่านของคุณเร็วหรือเปล่าแต่เนี่ยพออ่านไปอ้าว20 นาทีแล้วจ้ามาในเรื่องของความรักดีกว่าโบจะดูเป็นการงานไม่ใช่ <laughs> โบจะดูเป็นคนโสดคนมีคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ อุ้ย อ้าว ไพ่ออกมาเหมือนน่าจะล็อตในเรื่องการงานหรือเปล่าอ๋อโอเคไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน <laughs> โอเค โอเค คือตอนนี้สำหรับคนโสดนะคนโสดไม่มีอะไรมากค่ะ คุณโฟกัสที่อนาคตของตัวเองอยู่ทำอะไรหลายๆอย่างที่ทำเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองจริงๆเลยค่ะ ก็อยากไปเที่ยวก็คือไปไม่ได้เป็นนางห้องด้วยนะต้องบอกอย่างนี้ไม่ได้เป็นนางห้องด้วยแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรอยากนอนก็นอนอยากทำอะไรก็ทำอยากไปทำงานก็ไปทำงานมีอิสระกับการใช้ชีวิตมากอยากจะบินไปไหนก็บินอยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวคือ happy มาก happy มากอยากทำอะไรทำไม่ เขาเรียกว่าคุณรู้เป้าหมายของตัวเองว่าคุณอยากทำอะไรแล้วคุณก็ทำ เป้าหมายนั้น ให้มันเป็นจริงอะค่ะ ขาดแค่ความรักอย่างเดียวที่คุณแบบคุณไม่ได้โฟกัสเลยกับเรื่องความรัก คนรักเหรอเอาไว้ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีคนเข้ามาไหมเหรอ ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหม โบมองว่าไม่ได้มีคนเข้ามาด้วยค่ะแล้วคุณก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาด้วยอ่ะ คุณเฝ้าดูคนมีความรักกันอย่างเดียวก็พอ คุณเห็นคนมีความรักกันหรือคนจีบกันคุณก็ไม่ได้แบบอะไรนะก็ไม่ได้ยินดีแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ ก็ไม่ได้ยินดีแต่ก็ไม่ได้แบบอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสภาวะเฉยๆนะคะ มาต่อคนที่มีคนคุยนะคะ โบมองว่าสำหรับคนที่มีคนคุยอ่ะความสัมพันธ์ตอนนี้มันยังเป็นไป ได้เรื่อยๆไม่ได้ยังไม่มีคอมมิตนะคะ ไม่ได้มีการทำอะไรเพื่อกันขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้มีการทำอะไรทำร้ายใจจิตใจกันขนาดนั้นนะคะความสัมพันธ์มันเป็นในลักษณะที่แบบช้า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 แบบมากๆแต่ก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าอย่างน้อย3เดือนข้างหน้าก็ยังอยากมีเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาใกล้ๆแค่3เดือนข้างหน้านะ บางคนคิดไปถึง3ปีข้างหน้าเลยด้วยซ้ำแต่โบมองว่ามันเป็นหลัก3เดือนข้างหน้าค่ะว่า คุณหรือเขาอาจจะมีเป้าหมายว่า3เดือนข้างหน้ายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์แบบนี้อยู่คุณอาจจะยังไม่ได้แบบ คิดว่าจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ เป็นคนรักหรือเป็นคู่รักนะแต่แค่เป็นคนคุยอย่างเงี้ยคุณก็โอเคแล้ว ยังไม่ได้อยากคอมมิตโบมองว่าคุณหรือเขายังไม่ได้อยากคอมมิตกันนะคะ มาต่อกันที่ คนมีคู่นะ สถานการณ์อะอย่างที่โบพูดไปตอนต้นนะคะว่า คุณอาจจะคอย support ใครบางคน อยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือว่าคนรักของคุณน่ะ ตอนนี้คุณมองเห็นอนาคตข้างหน้าเอาง่ายๆคือพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นพลังงานที่นำหน้า คู่ของคุณไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงไม่ว่าตัวคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะแต่ว่าพลังงานของคุณนำหน้าเขาไปหลายก้าวแล้วอะ มันทำให้เหมือนแบบบางอย่างมันสั่นคลอนนะคะที่แบบทำอะไรเพื่อกัน เหมือนเขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้าดีดปุ๊บแตกเลยโอ้ยไม่ใช่ ถ้าสะกิดปุ๊บแบบมันตูมตามได้อะอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าในหลายๆเรื่องอะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นมากกว่า มันมีความรู้สึกที่ว่าฉันคิดว่าฉันเก่งฉันคิดว่าฉันเจ๋ง ฉันคิดว่าฉันเป็นคนมีองค์ความรู้ฉันเก่งฉันเจ๋งฉันมีความรู้ฉัน ไม่แน่ใจว่าเป็นจากคุณหรือจากเขาแต่โบมองว่าเป็นฝั่งเขานะคะ โบไม่แน่ใจว่าโบเคยพูดในอันนี้หรือเปล่านะว่า ใช่ค่ะ คุณเก่งค่ะ แต่อย่าลืมว่าก็ยังมีคนเก่งกว่าคุณนะ โบมองว่า โบไม่แน่ใจนะอะ energy บางทีคนคนนั้นอะคนของคุณนะคะเขาอาจจะเกิดวันศุกร์ก็ได้ นะ คือมันมีความรู้สึกที่ว่า เขาใช่ค่ะเขาคิดว่าเขาเก่งเขาเจ๋งเขาอย่างที่โบบอกว่าในตอนต้นนะคะว่ามันมีความเชื่อมันมีพลังงานมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขายึดถือมาแล้วเขาไม่เปลี่ยนนะคะ มันเป็นบางอย่างที่เข้าใจนะคะว่าคนบางคนเปลี่ยนยาก เขาก็เหมือนกันแล้วคือเขาเข้าใจว่าเขาเก่งจนเขาลืม คิดไปว่าบังเอิญมีคนที่เก่งกว่าเขา ต่อให้เขาสอบได้ที่หนึ่งก็ยังมีคนที่สอบได้ที่หนึ่งเหมือนเขาเหมือนกันนะ หรือคิดง่ายๆ คุณมันเป็นความคือคุณมองเห็นอะไรมากกว่าเขาอะค่ะ แต่ตัวเขาอาจจะมองในระยะสั้น หรือ จะเรียกว่ายังไงดีอะ เขายังไม่กล้าเสี่ยงกับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นความเชื่อหรือองค์ความเชื่อของเขาที่มันทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรบางอย่างหรือไม่กล้าลงมือทำอะไรบางอย่างอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาลงมือทำปุ๊บเขามองว่ามันจะพังทลายหรือมันจะพังคลื่นเลยอะค่ะแต่ถ้าเขาไม่ลงมือทำอะไรเลยมันก็จะพังทลายแล้วก็พังคลื่นเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยบอกไปแล้วอะ ที่คุณ advisor เขาไปอะที่คุณเห็นน่ะ หรือที่คุณไปได้รับองค์ความรู้นี้มา แล้วคุณแนะนำแล้วคุณบอกเขาไป แล้วเขาเหมือนแบบไม่ได้ใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะคุณบอกว่าเออกูยอมแพ้ละ อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันเป็นประมาณนี้แต่ โบมองว่าอีกสักพักหนึ่งเลยนะ ช่วง กันยาหลังกันยาไปเลยอะค่ะกว่าเขาจะ เรียนรู้อะไรตรงนี้ได้ต้องหลังกันยาเลยอะค่ะ ใช่หลังปลายเดือนกันยาตุลากันยาประมาณนี้ค่ะ อดทนหน่อยนะคะ โบมองว่าคุณยังไม่เลิกกันนะไม่ได้จะเลิกกันแต่คือความรักการเป็นคู่รักการเป็นคนรักอะมันมีบ้างที่จะกระทบกระทั่งกันมีปัญหากันขนาดพ่อแม่ของโบยังทะเลาะกันเลยณปัจจุบันนี้เขายังงอนกันอยู่เลยไม่ใช่ทะเลาะกันสิเขายังงอนกันอยู่เลย หรือแม้แต่เอาง่ายๆพ่อแม่ของคุณอะเขายังงอนกันอยู่เลย คุณกับคู่ของคุณก็เหมือนกันมันเป็นแบบ ความงอนกันเล็กๆน้อยๆ ความเอาแต่ใจเล็กๆน้อยๆอะค่ะ คือคุณรู้แหละว่าคู่ของคุณเป็นยังไงแล้วคุณรู้ด้วยว่าคุณจะรับมือกับคู่ของคุณยังไง เนาะ อันนี้โบไม่แนะนำนะว่าคุณจะทำยังไงต่อไป แต่คุณจะรู้อยู่แล้วว่าคุณควรทำยังไงต่อไปกับคู่ของคุณ คุณไม่เลิกกันหรอก จริง เอาจริงๆโบยังเห็นว่าคุณยังไปต่อด้วยกันได้ แต่เพียงแต่ว่า อย่างที่โบบอกว่าคุณ และเขาคุณเหมือน องค์ความรู้ของคุณน่ะ นำหน้าเขาไปแล้วอะค่ะ แต่ตัวเขาเหมือนแบบเพิ่งออกตัวค่ะ คุณอาจจะมีคนที่ให้คำแนะนำคุณมาอย่างเงี้ย แต่เผอิญพอคุณเอามาคุยกับเขาแล้ว เขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้แค่นั้นเลย แล้วเขาแค่ไม่เชื่อคุณนะคะ เพราะเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าคุณแค่นั้นเลย <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของโบต่อไปนะคะ คลิปนี้โบก็ขอจบที่เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย